องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยโครงการภูเก็ตแคร์ตำบลเชิงทะเล นายบุญเสริมสุวรรณรัตภูมิที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตในนามนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายสัญญาซี่เมืองสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายแพทย์พันลบเทพวงศ์แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรวมถึงเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพยาบาลและนักกายภาพบำบัดจากโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเชิงทะเลและอาสาสมัครสาธารณสุขตำบลเชิงทะเลได้ลงพื้นที่ออกเยี่ยมผู้ป่วยเรื้อรังและผู้พิการที่บ้านประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในเขตพื้นที่ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้มอบชุดของเยี่ยมอาทิผ้าอ้อมแป้งสบู่ผ้าเช็ดตัวให้แก่ผู้ป่วยจำนวนห้ารายสำหรับโครงการภูเก็ตแคร์เป็นโครงการที่จะตั้งขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเพื่อดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยเรื้อรังและผู้พิการในจังหวัดภูเก็ตโดยการสร้างเครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุขใกล้บ้านให้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยเรื้อรังและผู้พิการในชุมชนเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยและครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีและสามารถดูแลตัวเองได้ซึ่งการเยี่ยมผู้ป่วยโครงการภูเก็ตแคร์เขตพื้นที่ตำบลเชิงทะเลในครั้งนี้ได้เห็นถึงการดูแลและการแบ่งปันความรักของคนในครอบครัวของผู้ป่วยที่คอยดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดทำให้ผู้ป่วยมีกำลังใจในการต่อสู้ที่จะทำให้ตนเองมีอาการดีขึ้นและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเพื่อสร้างจิตสำนึกให้มีความเอื้ออาทรกับชุมชนและสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นภายในชุมชนดังนั้นในกรณีพบเห็นผู้พิการหรือผู้ป่วยติดเตียงเรื้อรังสามารถติดต่อกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม ห้า สี่ แปด หนึ่ง เก้า หรือ ศูนย์ เจ็ด หก สาม ห้า สี่ แปด สอง ศูนย์
พบกันก็อีกครั้งนะครับท่านผู้ชมโครงการภูเก็ตแคร์นำโดยนั้นท่านนายกไพบูลย์ ปฏิสิงห์นะครับซึ่งท่านมีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่ป่วยผู้ที่พิการ สำหรับวันนี้นะครับได้ลงพื้นที่ในเขตของเชิงทะเลนะครับ เดี๋ยวผมจะถามเรียนถามคุณหมอพันลบนะครับว่าการลงพื้นที่วันนี้ท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับนะ ขอเชิญคุณหมอครับผม
ครับผมในนามตัวแทนของโรงพยาบาลอบจภูเก็ตนะครับก็ดีใจที่มีส่วนร่วมของโครงการภูเก็ตแคร์นะครับเพราะว่าโครงการนี้เรามาเยี่ยมผู้ป่วยที่ไม่สามารถเข้าถึงบริการของโรงพยาบาลได้นะครับทางทีมงานและก็โรงพยาบาลและก็เจ้าที่อบจนะครับก็ได้เยี่ยมผู้ป่วยถึงบ้านนะครับให้ให้การดูแลเรื่องสุขภาพให้คำปรึกษาแก่ญาตินะครับรวมถึงก็ได้มอบของของใช้ที่จำเป็นกับผู้ป่วยนะครับ เท่าเท่าเท่าที่ได้เยี่ยมวันนี้ทางผู้ป่วยและญาติก็รู้สึกดีใจที่ทางโรงพยาบาลรวมถึงทางอบจเองได้ไปเยี่ยมผู้ป่วยถึงบ้านครับก็อยากจะฝากโครงการนี้ว่าอยากให้มีตลอดไปนะครับเพราะว่า ทางผู้ป่วยทางทางทีมทางผู้ป่วยเองนะครับก็จะรับประโยชน์สูงสุดจากการให้บริการนี้ครับผม
ก็ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ ก็แน่นอนครับท่านนายกไพบูลย์นะครับ ก็คงจะดูแลพี่น้องโดยเฉพาะผู้ป่วยผู้พิการตลอดไปนะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกคนครับผมครับ